ดีจ้าพี่น้องป้องปาย ที่รักสุผู้สุคน มื้อนี้ยายเอริซก็มาเลี้ยงงัว งัวเด้อจ้านี่งัวคืออาโบอาโบ น้องงัว อาโบ ค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องงัวที่เพิ่นมองตามแม่เพิ่นอยู่ พูดนะคะเป็นฝูงบักใหญ่ จังซี่ล่ะค่ะ เวลา หลังการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วชาวบ้านก็สิเอา งัวมาเลี้ยง น้องงัวมาเลี้ยงอันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรเด้อค่ะ น้องงัวมาเลี้ยงหลังบ้านยายเอริซ หลังบ้านยายเอริซพาม่วนพาแซ่บ นี่ล่ะค่ะบ่แม่นงัวยายเอริซดอกค่ะ งัวเพิ่น เพิ่นเอามาเลี้ยงค่ะ ยายเอริซเลยมา ถ่ายภาพเบิ่งค่ะวิถีบ้านๆอันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดปลูกผักปลูกบะเขือไปค่ะพูนปลูกผักปลูกบะเขือไปชาวบ้านเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ชาวบ้านเฮาอันนั้นเพิ่นก็ปลูกผักปลูกบะเขือ อันนี้ก็น้องงัว เพิ่นมาเลี้ยงอยู่นี่ แม่ลูกเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้เป็นธรรมชาติ บ้านๆผู้ใดบ่เคยเห็นกะ เบิ่งเด้อค่ะอันนั้นชาวบ้านเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำแพงบ่ให้ไก่ให้หยังเข้าคือ อ้อมสแลกดำ บ่ให้คนเข้าไปในแปลงผักเพิ่น บ่ให้ไก่เข้าไปบ่ให้น้องงัวน้องหยังเข้าไป เพิ่นแอ้มสแลกไว้เด้อค่ะนะเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดแอ้มสแลกแปลงผักเพิ่นเด้อค่ะเนี่ย อันนี้คือวิถีบ้านๆบ้านนอกของเฮาที่กว้างเนาะค่ะเนาะไร่นาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดเกษตรการเกษตรอันนี้น้องงัวก็มากินหญ้าได้สบาย ฟางก็หลายอีหยังก็หลาย นำบ้านบ้านเฮา เฟียงก็หลายอีปูบักหอยก็มีเบิดค่ะ พี่น้องค่ะ ผักก็มีอันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นกำลังกางสแลกอยู่เทิงเสียงนกเสียงกาเนาะหลังบ้านยายเอริซเย็นเย็นเย็นสบาย ธรรมชาติน้องงัว นี่ก็น้องอาโบอาโบเพิ่นมาเลี้ยง เทิงแม่กับลูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มาเลี้ยง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม นี่ล่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ อันนี้ก็วิถีบ้านๆของเราวิถีบ้านๆของเรา นั่นน่ะค่ะ เพิ่นก็กำลังเฮ็ดการเกษตรย่างไปย่างมาเนาะ นกก็จะแม่นฮ้องนำแม่เนาะ พู้นน่ะเสียงนกเสียงกาพี่น้องได้ยินบ่ค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ